สวัสดีวันที่ 44 ของการเลี้ยงปลานิลนะครับผม วันนี้เละเทะหน่อยนะครับ ฝนตกนะครับผม ไส้กรองยังไม่ได้ซักนะครับ นี่นะครับ ฝนตกนะครับ ดูครับ น้ำก็ แดงอีกแล้วนะครับ นี่นะครับ ดินมันกระเด็นเข้าในวงบ่อนะครับ น้ำแดงแน่นอน เรียบร้อย น้ำแดงอย่างนี้กองไม่หายนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนน้ำอย่างเดียว แต่ไม่เป็นไรนะครับ น้ำแดงไม่เป็นไรนะครับ ปลาไม่ตายนะครับ ก็ ให้หัวหารตามปกตินะครับ เดี๋ยวยังไม่ให้นะ ยังไม่ได้ให้ตอนนี้ <laughs> นะครับ เพิ่งมาถ่ายนะครับผม ยังไม่ได้ให้นะครับ ปลาก็มารอ เหมือนเดิม น้ำก็ แดงนะครับ แล้วก็มีตะกอนบ้างนะครับ ก็ยังถือว่าดีนะครับ ใช้ได้เลยนะครับผมใช้ได้เลยนะครับ ก็ตัวไส้กรองนะครับ ก็ทำแบบบ้านๆนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับผม ทำแบบพอให้มันใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวในอนาคตนะครับ จะทำเป็นกล่อง ดีๆเลยนะครับ ใส่ไส้เอาไว้แล้วก็ให้น้ำผ่านนะครับ ต้องรอติดตามชมแล้วกันนะครับ ผมคาดว่าน่าจะอีก เดี๋ยวสั่งเลยแล้วกันวันนี้ เดี๋ยวสั่งมาเลยนะครับ สั่งในเน็ตก็ได้นะครับผม เนาะ เพราะว่าเขา ไม่ค่อยให้ออกจากบ้านนะครับ กลัวติดโควิดนะครับ แต่ว่าในประเทศไทยก็ผู้ติดเชื้อก็น้อยลงแล้วนะครับ ไม่ได้มากอะไรนะครับ ก็อาจจะไปโกลบอลนะครับ ไปเดินดูที่โกลบอลนะครับ ก็ ต้องซื้อตะแกรงต้องหลายอย่างด้วยนะครับผม เนาะก็ไปเลือกดูได้นะครับ ไปเลือกดูนะครับ รอติดตามชมแล้วกันว่าหน้าตามันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ สำหรับใครที่อยากจะนำไปทำตามนะครับ ก็สามารถนำไปทำตามได้นะครับผม นี่นะครับ ก็แบบง่ายๆเลยนะครับ หรือสำหรับใครที่ขยันเปลี่ยนน้ำไม่ต้องก็ได้นะครับ แต่ว่า อันนี้ผมว่ามันสะดวกผมมันแล้วแต่คนนะครับเนาะก็คือไม่ได้เป็นการว่า ต้องมีนะครับมันไม่ใช่เป็นการบังคับว่าเลี้ยงปลาแล้วต้องมีการกรองน้ำไม่จำเป็นถ้าคุณ ไม่มีคุณก็ต้องเปลี่ยนน้ำบ่อยๆนะครับแต่ถ้าคุณมีคุณก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนน้ำนะครับ ถ้ามันไม่เสียจริงๆไม่เน่าจริงๆนะครับก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับให้ระบบกรองน้ำมันทำงานแทนเรานะครับ เราก็ไม่ต้องเปลืองน้ำนะครับไม่ต้องเปลืองน้ำไม่ต้องเปลี่ยนน้ำบ่อยนะครับ การดูแลก็มาให้หัวอาหารมันเท่านั้นในเรื่องของน้ำก็ไม่ต้องไป เครียดมากนะครับไม่ต้องไปดูแลอะไรมันมากนะครับ ก็ เดี๋ยวให้หัวอาหารก่อนเดี๋ยวจะถ่ายอีกรอบหนึ่งนะครับผม ครับผม ปลาขึ้นมากินหัวอาหาร เต็มเลยนะครับ อันนี้ให้ ในปริมาณที่ปกตินะครับไม่ได้มีการลดหัวอาหารไม่ได้มีการลดปริมาณนะครับ ให้ตามปกติให้มันกินได้เต็มที่นะครับเพราะว่าผมไม่ กลัวในเรื่องของน้ำเสียนะครับ เพราะว่ามีไส้กรองใหม่แล้วนะครับนะมันก็กินตามปกติ ปลาแข็งแรงทุกตัวนะครับผม ก็ ในอนาคตนะครับในอนาคตผมอาจจะ ทำการเพาะพันธุ์นะครับเพาะพันธุ์ ปลาพวกนี้นะครับแล้วก็ แจกนะครับสำหรับคนที่อยากจะเลี้ยงนะครับ ถ้ามันเพาะพันธุ์ได้นะ <laughs> เพราะว่าผมเพิ่งเลี้ยงไม่ถึงปีเลยนะครับผมเพิ่งเลี้ยงไม่ถึงปีนะครับ แค่ประมาณ3เดือน4เดือนเองมั้งนะครับ คือ เฉพาะชุดนี้เนี่ย ก็แค่34วันเองนะครับชุดนี้เป็นชุดใหม่นะครับ ถ้าเป็นชุดเก่าเนี่ย มันตายเกือบหมดแล้วนะครับมันก็จะเหลือ 2-3 ตัวแต่ว่าผมนับเป็นเดือนใหม่ไปเลยนะครับเพราะว่า ปลาชุดเก่ามันตายไปต้องกี่ตัวนะผมจำไม่ได้ละนะครับ นี่นะครับ เลี้ยงง่ายนะครับไม่จุกจิกจู้จี้ยุงเยอะด้วยนะครับฝนตกนะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังตกไปปล่อยอยู่นะฝนนะครับ โอ้ยุงเยอะครับ นี่นะฮะ ก็ในอนาคตอาจจะเพาะพันธุ์ปลาพวกนี้นะครับ ก็ไม่ได้กะจำหน่ายหรอกนะครับ ก็กะจะให้คนที่เขาอยากเลี้ยงหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับ เลี้ยงแบบเล่นๆเหมือนผมนะ อันนี้ผมกะเลี้ยงเอาไว้กินนะครับบอกเลยนะครับว่าจะเอาไว้กินนะครับถ้าตัวมันโตนะครับตัวมันโตก็คือประมาณฝ่ามือเนี่ย ถ้าตัวขนาดเนี้ยโอเคเลย แต่ว่าตัวขนาดนี้ยังไม่กินหรอกนะครับ เลี้ยงเอาไว้ก่อนนะครับ ก็มันโตเรื่อยๆนะครับ ใครถามว่าเลี้ยงแบบนี้โตไหมโตฮะ โตอยู่แล้วครับมันมีอาหารกินมันก็อยู่ในน้ำตามปกตินั่นแหละ นะครับ มันดีกว่าการเลี้ยงตามธรรมชาติด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่ามันมีอาหารให้กินนะครับ ถ้าเราเลี้ยงตาม สระปล่อยไว้เป็นปีๆอะไรเงี้ย มันก็โตอยู่แล้วนะฮะ มันก็มีอาหารตามธรรมชาติของมัน แต่แบบนี้คือผมให้หัวอาหารเลยนะครับ มันก็โตอยู่แล้วครับผม นะฮะ โตแน่นอนนะครับสำหรับคำถามที่ถามเข้ามาว่ามันโตไหมเลี้ยงแล้วโตหรือเปล่านะครับ โตครับ โตแน่นอนนะครับ เพราะว่าเราให้อาหารมันนะครับ เราให้หัวอาหารมัน มันต้องโตอยู่แล้ว นะครับ แล้วก็ ปั๊มน้ำใหม่นะครับ ยังไม่ได้ทำใบพัดเลยนะครับ ได้มอเตอร์มาแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้ทำใบพัดนะครับ ต้องทำกรอบต้องทำใบพัด ก็เป็นงาน DIY เหมือนเดิมนะครับผมเป็นงานหาวัสดุอะไรได้ก็ ใช้ นะครับ หรือว่าบางทีอาจไปจ้างเขาทำด้วยนะฮะเพราะว่าบางทีเครื่องไม้เครื่องมือเราไม่พร้อมนะครับ ก็ถ้าต้องจำเป็นต้องจ้างก็ต้องจ้างนะครับผมจำเป็นต้องเสียเงินก็ต้องเสียเงินนะครับ แต่ว่าสิ่งใดที่เราสามารถทำเองได้ก็ทำเองนะครับ แต่ถ้าสิ่งใดเราไม่สามารถที่จะทำเองได้ก็ต้องจ้างเขาเนาะ โอเคครับผมสำหรับในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ ที่ติดตามชมคลิปนี้นะครับ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อกันด้วย โดยการกด Like กดแชร์คลิปนะครับ แล้วถ้าอยากติดตามคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ก็สามารถกด Subscribe หรือว่ากดติดตามได้นะครับ Channel ของผมนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวรอชมวันพรุ่งนี้นะครับ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับผมไปแล้วครับ